ประสบความสำเร็จไปหนึ่งโครงการนะ แต่ว่า พอทำโครงการที่สองเนี่ย ก็เหนื่อยอย่างที่เห็นนะครับเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะเขาบอกว่าเขาติดตามผมมา ทั้งใน YouTube Facebook TikTok อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นอย่างที่พี่พูดนั่นแหละว่าทำอสังหาถ้าไม่มีตังค์ไม่มีเงินทุนมากพออย่าทำเลยเพราะว่ามันจะเหนื่อยนะแล้วผมก็จะบอกเพื่อนๆเสมอว่าทำอสังหาเนี่ยอย่างโครงการเนี้ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายๆเคสที่จบจบไปเนี่ยนะก็คือว่าที่ผมเจอนะประสบการณ์ของผมที่ผมเจอมาใน อยู่มายี่สิบกว่าปีเนี่ย สวัสดีครับ เช้าวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เรามีภารกิจที่เราจะไป รับจำนองนะครับโครงการบ้านจัดสรรนะครับแต่ว่าเริ่มสตาร์ทกันที่หลังแรกก่อนนะครับ การรับจำนองครั้งนี้จะเป็นบริษัท Developer แล้วแหละแต่ว่าคงเป็น Developer ที่เป็นรายรายท้องถิ่นนะเป็นว่าเอาไว้ว่า local แล้วกันนะฮะเป็นโครงการ local นะครับเป็น บ้านเดี่ยว สี่สิบห้า ตารางวานะครับก็เริ่มสตาร์ทกันที่หนึ่งหลังก่อนสร้างเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรงนะฮะแต่ว่าเจ้าของโครงการแกก็น่าจะมีอยู่หลาย หลายตัวนะครับผมบอกว่าผมขอเลือกแค่เฉพาะตัวนี้ก่อนนะแล้วก็ดูรูปถงรูปถ่ายอะไรเรียบร้อย location เรารู้รู้กันอยู่แล้วแล้วเราก็จะมี ผู้ประสานงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่แล้วนะช่วยดูให้นะครับเราก็จะบินไปที่ขอนแก่นวันนี้นะครับลงไปถึงก็ประมาณเที่ยงๆนะฮะแล้วก็ ไปที่ดินเลยนะครับภารกิจของเราวันนี้เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับติดตามผมแล้วกันนะครับว่าวันนี้ผมไปขอนแก่นจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับ ครับถึงที่ดินขอนแก่นแล้วนะฮะสถานที่คุ้นเคยของผม ก็เมื่อกี้เข้าไปพบกับ คนที่จะเข้ามากู้ นะครับเคสนี้คือผ่านเรียกว่าจะเรียกว่านายหน้าก็ได้นะแต่ว่าเป็นนายหน้าที่เรา รู้จักและคุ้นเคยกันดีนะครับที่เขาจะสกรีนงานให้ผมแล้วก็ เออเขาเรียกว่าถ้ายึดมาก็เป็นมือขายให้ผมอะนะครับเอาเป็นว่า นายหน้ารายนี้ของผมก็รู้จักกันมาหลายปีละแล้วก็ไปเจอน้องที่ทำโครงการอยู่ที่จะมากู้เนี่ยปรากฏว่า เอ้าพี่เองเหรอหนูติดตามพี่มานานแล้วค่ะอ่าหนูเคยไลน์ไปหาพี่ด้วยนะคะแต่ว่าพี่กว่าจะตอบหนูหลายวันเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคือต้องบอกว่า เอ่อใครที่ไลน์มาหาผมอะผมตอบช้าจริงเพราะว่าไลน์เข้ามาเยอะนะครับตอนนี้ก็ถึงที่ดินขอนแก่นแล้วแล้วก็ เตรียมเอกสารกันมาเรียบร้อยนะฮะเคลียร์ช่องทางลู่ทางกันมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไม่น่าจะเกิน ชั่วโมงนึงก็เสร็จละนะครับสำหรับเคสนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อ น้องที่มากู้เงิน Antonio เนี่ยก็คือ ทำโครงการบ้านจัดสรรนะครับเรียกว่าสร้างบ้านขายนั่นแหละนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่ผมเตือนมาตลอดว่าอย่าทำนะครับเพราะว่าถ้าทำแล้วเงินไม่ถึงเนี่ยสายป่านไม่ยาวพอเนี่ยเดี๋ยวจะเหนื่อยนะครับ ก็ขอนแก่นเนี่ย เป็นโครงการที่สองที่ผมสนับสนุนโครงการให้นะครับโครงการแรกอันนั้นจบไปแล้วนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งปีเต็มๆนะครับ วงเงินก็เกือบเกือบสองหลักนะครับแต่ว่านั้นใช้หนี้เราจนครบเรียบร้อยนะครับ กำไรหวานหมูก็เราได้ไปนะครับไม่แน่ใจอย่างที่บอกว่าไม่แน่ใจว่าผมหรือเขาได้ได้กำไรมากกว่ากันนะแต่ต้องบอกนะครับถ้าเกิดสรรพากรฟังอยู่นะไม่ต้องกังวลนะเพราะว่า ผมเสียภาษีถูกต้องทุกอย่างนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปทำงานข้างในก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับตอนจบ ครับภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะฮะนี่ก็คือโฉนดได้มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูโครงการนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนะฮะเราก็ดูจาก Google Map แล้วก็พื้นที่ก็ ทีมงานผมรู้ดีและรู้ลึกพอสมควรนะครับในทำเลแถวขอนแก่น นะเราก็เลยไม่ได้มาดูกันตั้งแต่แรกนะฮะแต่ว่า เรามีทีมงานลงมาดูกันก่อนตั้งแต่แรกก่อนที่ผมจะลงมาแล้วนะครับคือมีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทีมชุดหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาทำหน้าที่เซ็นเอกสารเท่านั้นนะครับ ก็ภารกิจเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยว พักที่ขอนแก่นคืนหนึ่งพรุ่งนี้เราบินกลับกรุงเทพนะฮะก็เดี๋ยว จะขับรถพาไปดูโครงการของน้องๆเขาอีกทีหนึ่งเป็นน้องเด็กๆรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะน่าจะไป เมื่อกี้ไปนั่งสัมภาษณ์มานะว่า ไปเรียนอะไรที่ไหนมานะครับบอกไปเรียนทำโครงการอสังหาโดยไม่ใช้โดยไม่ต้องใช้ตังค์นะรวยด้วยเงินคนอื่นอ่านะครับทำอสังหาด้วยเงินศูนย์บาทนะ <laughs> เลยถามน้องเขาว่าศูนย์บาทจริงหรือเปล่านะน้องว่า ศูนย์บาทบ้าเลยเหรอพี่ <laughs> ไม่มีตังค์มันทำไม่ได้ฝากเตือนน้องๆรุ่นหลังๆด้วย อย่าไปเชื่อนะเพราะเขาไปเรียนมาแล้วเรียนหมดกันไปหลายหมื่นมาแล้วนะครับอย่าไปเชื่อว่าทำโครงการไม่มีตังค์ซื้อที่ไปคุยกับเจ้าของที่ได้ ทำโครงการไม่มีเงินก่อสร้างไปคุยกับผู้รับเหมาติดเงินผู้รับเหมาก่อนได้นะ ติดเงินร้านวัสดุก่อสร้างก่อนได้นะครับบ้าเปล่าใครก็จะให้ติดชั่วโมงนี้นะแล้วเจ้าของที่ที่ไหนที่เป็นทำเลดีๆใครเขาจะ ไม่เอาค่าที่ก่อนนะ บ้าบอคอแตกนะเนี่ยน้องคนนี้นะไปเรียนมาเรียนไปหลายคอร์สด้วยนะที่นั่งเมื่อกี้นั่งคุยกันในที่ดินนะนะ อาจารย์ดังๆนั่นนะครับใน Facebook YouTube นั่นแหละครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันแต่ว่าโครงการเขาเนี่ยเป็นเอ่อทำเลที่ค่อนข้างดีนะ อยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่นนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู ครับได้โฉนดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ สี่สิบห้า ตารางวา ครับก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผ่านมือด้วยการสนับสนุนโครงการจากธนาคารออมสินนะครับอ่า เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ แล้วก็น้องเขาปิดโครงการไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าบ้านมันยังเปลี่ยนมืออยู่ เพราะว่าเหมือนลักษณะว่า คนซื้อยังกู้ไม่ผ่านนะ เปลี่ยนมือไปหลายคนแล้ว แต่ว่าทั้งหมู่บ้านทั้งโครงการเนี่ยนะครับ มีอยู่แค่ไม่กี่หลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายให้ดูนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ พูดชื่อไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่านี้ไม่ต้องปิดบังนะครับ ก็ ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะคือหลังนี้นะที่มา ขายฝากไว้กับเรานะครับ ทั้งหมดเอ่อ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ สี่หลังนะครับ ขายไปแล้วห้าหลังนะขายไปแล้ว ขายไปแล้วสามนะฮะเหลืออีกสอง นะครับ อันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวสี่สิบห้าตารางวา นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ ไม่ได้จัดสรรนะครับ แล้วก็ ส่วนโซนนี้สามหลังนี่เป็น เอ่อ ทาวน์โฮมนะครับทาวน์โฮม ชั้นเดียวนะครับ อันนี้สามสิบตารางวา นะ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งภารกิจของเราที่มา ขอนแก่นวันนี้นะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับครั้งนี้ที่ Antonio เดินทางมาจังหวัดขอนแก่น เพื่อมาปล่อยกู้นะฮะ น้องที่เอามาขายฝากไม่ใช่สิผมรับจำนองผมไม่รับขายฝากผมสงสารคนกู้นะเลยเราทำเฉพาะจำนองเดี๋ยวเราไม่ทำขายฝาก น้องที่มาจำนองเราก็บอก สบายใจมากทำกับพี่อู๋เรารู้สึกสบายใจ เพราะว่านายทุนแถวเนี้ยส่วนใหญ่นะถ้าถ้าเขาจะรับเขาจะรับเป็นจำนองแต่ถ้าเอ้ยรับเป็นขายฝากแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะรับเป็นจำนองเนี่ย มันจะมีปัญหาตอนจบนะปัญหาคืออะไรรู้ไหม พวกนายทุนที่ local เกือบทุกที่เลยนะที่ผมเจอนะ สมมุติเอาบ้านหลังเนี้ยไปจำนองนะ เป็นเงินเท่าไหร่ก็ตามสมมติน้องเขาขายบ้านหลังนี้ได้แล้วพอขายได้เนี่ย ไอ้คนซื้อก็ต้องไปกู้แบงค์ถูกไหมอ่าพอกู้แบงค์เสร็จเนี่ยไอ้นายทุนขายฝากหรือจำนองเนี่ยมันจะบอกว่าต้องเอาเงินมาตัดก่อนแล้วสามวันถึงจะได้โฉนด นะ <laughs> แล้วเขาจะมีเงินมาตัดก่อนไหมอะนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาต้องไปกู้แบงก์อะนะ แบงก์มันไม่ตัดอย่างนั้นอยู่แล้วแบงก์มันจะเอาแคชเชียร์เช็คมาให้นะณวันที่แรกยื่นหมูยื่นแมวกันในที่กรมที่ดินนะยื่นเอาโฉนดมาก็เอาแคชเชียร์เช็คไปนะครับ นะน้องเขากลัวมากเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะโอ้โหหนูไม่เอานะแต่ของผมเนี่ยก็คือ ถ้าขายได้ก็ เอาเงินมาคืนกันนัดวันกันที่กรมที่ดินนะครับแล้วก็ เอาแคชเช็คมาก็แค่นั้นจบนะฮะแต่ต้องระวังนะใครที่จะจำนองขายฝากกับ ในทุนพื้นที่ต่างจังหวัดเกือบทุกจังหวัดเลยนะที่ผมเจอนะ ถ้าคุณจำนองนะคุณจะต้องเอาเงินไปตัดก่อน บางบางที่อ่ะ ต้องตัดก่อน สองถึงสาม วัน ถึงได้โฉนด แต่บางที่อ่ะ ต้องเอาเงินไปให้ก่อน แต่ณวันนั้นก็อาจจะได้โฉนดคืนเลย แต่เขาจะไม่มาที่กรมที่ดินกับคุณนะพวกนี้ คุณต้องเอาเงินไปให้เขาก่อนนะ <laughs> เออผมก็เลยไม่เข้าใจมันเป็นอะไรวะทำไมมันทำธุรกิจมัน ทำให้มันง่ายๆแล้วก็เห็นใจคู่ค้ากับเราไม่ได้หรือไง นะ Antonio เราไม่มีแบบนั้นนะครับอ่ะนี่ก็คือหนึ่งภารกิจที่ จังหวัดขอนแก่นของผมนะครับวันนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามแล้วเดี๋ยว เสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็ ลันลาแล้วนะฮะโอเคนี่ก็คืออีกหนึ่งภารกิจของ Antonio นะครับที่เรียกว่า ผมมาสร้าง passive income ให้กับผู้ร่วมทำธุรกิจ หรือเรียกว่าผู้ร่วมลงทุนกับ Antonio ของเรานะฮะ เอาเงินมาสร้าง passive income ให้กับทุกท่านนะครับทุกท่านไม่ต้องทำอะไรจริงๆนะฮะผมเนี่ยเรามา active เพื่อสร้าง passive ให้กับทุกท่านโอเคเดี๋ยวอาจจะกลับไปสรุปอะไรที่มันมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะมุมมุมไหนก็ตามนะมุมปล่อยกู้ หรือมุมทำธุรกิจสร้างบ้านขายเดี๋ยวเรามา กลับกรุงเทพก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถึงกรุงเทพแล้วจะเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เป็นเช้าในวัน อีกหนึ่งวันแล้วนะครับวันนี้เราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วตอนนี้ผมจอดอยู่ที่หน้าร้านเฮง เฮงอะไรสักอย่าง <laughs> จำชื่อร้านไม่ได้อีกละ อยู่ตรงข้ามวิชโฮเทลนะฮะ ร้านนี้ผมเคยมาทานละร้านนี้เป็นร้านมิชลิน มิชลินนะฮะ อร่อยบอกเลยใครมาขอนแก่นแนะนำให้มาทานนะครับ คนเต็มร้านเลยตอนนี้เป็นเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งแล้วนะวันนี้ผมตื่นสายหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว ไปจุดรับคิวก่อนนะครับสั่งอาหารล่วงหน้าก่อน ครับแล้วก็ ทานข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก่อนขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพก็ ทีมงานประจำสาขาที่ขอนแก่นก็แนะนำ เคสมาอีกนะครับก็เป็นหมู่บ้าน ชั้นเดียวนะครับน่าจะประมาณ สิบกว่าหลังเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเข้าจัดสรรแปลงย่อยอยู่นะครับ ก็เห็นดูเหมือนจะขายหมดแล้วนะครับ อาจจะขายไม่หมดอยู่ สามสี่ หลังนะครับ ก็จะมาขอเงินสนับสนุนจาก Antonio ของเรานะฮะ เดี๋ยวเรารอเจ้าของโครงการมาก่อนนะ แล้วที่ผมดูเนี่ยขายเกือบหมดแล้วนะเนี่ย อืมนะแต่อาจจะ เหลือบางหลังอยู่นะ ที่ยังขายไม่หมด โอเค อันนี้ก็คือภารกิจของเราที่ขอนแก่น ดูหน้างานนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็ ขับรถไปสนามบินกลับกรุงเทพนะครับ ครับ กลับมากรุงเทพเรียบร้อยนะฮะ ก็ไปขอนแก่นวันศุกร์นะ กลับมาถึงกรุงเทพก็บ่ายวันเสาร์นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะสำหรับภารกิจครั้งนี้ของผมนะ ก็ ไปรับจำนองโฉนดที่ดินแปลงนี้นะครับ รับมาเรียบร้อยนะฮะเป็นโครงการสร้างบ้านขายของน้องคนหนึ่งนะครับ แกก็ ทำบ้านขายประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จไปหนึ่งโครงการนะ ไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จไปหนึ่งโครงการ แต่ว่า พอทำโครงการที่สองเนี่ย ก็เหนื่อยอย่างที่เห็น นะครับ เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ เขาบอกว่าเขาติดตามผมมา ทั้งใน YouTube Facebook TikTok อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นอย่างที่พี่พูดนั่นแหละ ว่าทำอสังหาถ้าไม่มีตังค์ไม่มีเงินทุนมากพออย่าทำเลย เพราะว่ามันจะเหนื่อยนะ แล้วผมก็จะบอกเพื่อนๆเสมอว่าทำอสังหาเนี่ยอย่างโครงการเนี้ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายๆเคสที่จบจบไปเนี่ยนะก็คือว่าที่ผมเจอนะประสบการณ์ของผมที่ผมเจอมาใน อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย คนที่ทำอสังหาเนี่ยประสบการณ์ก็ของผมคือนะคือหนึ่งโครงการแรกสำเร็จ โครงการที่สองสำเร็จ โครงการที่สามสำเร็จ โครงการที่สี่เจ๊ง ทุกอย่างที่คุณสำเร็จมาหายเกลี้ยง หายเกลี้ยงเลยนะ นะคือถ้าคุณสำเร็จแล้วคุณไม่ได้เก็บเงินเก็บทองเป็นทุนเอาไว้อะนะสุดท้ายโครงการที่สี่ที่มันเจ๊งมันจะเอาคืนมาทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะทำให้ชีวิตคุณเละนะเครดิตบูโรเสีย เพราะเราเป็นรายย่อย นะเราทำได้ทีละโครงการเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าใครทำได้พร้อมๆกันหลายๆโครงการก็ดี แต่ส่วนใหญ่รายย่อยจะทำได้ทีละโครงการหรือเต็มที่ก็ไม่เกินสองโครงการในขณะเวลานั้นนะเราไม่เหมือน developer รายใหญ่นะ developer รายใหญ่เนี่ยเขาได้เปรียบเราตรงที่ว่าหนึ่งเขาเข้ามาหาชนเขามีการระดมทุนได้เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินต้นทุนเขาถูกกว่าเราเยอะนะแล้วเขาขึ้นโครงการกันทีเนี่ยบริษัทใหญ่ๆนะปีนึงเนี่ยขึ้นโครงการกันสิบ ยี่สิบนะบางโครงบางบริษัทสามสิบโครงการอย่างเงี้ยนะคือมันกระจายโครงการทั่วประเทศ กระจายทำเลกระจายกลุ่มลูกค้ากระจาย Product นะไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรว่าไปเขากระจายทำเลกระจายกลุ่ม Product พอถึงเวลาที่เขามีปัญหาเนี่ยนะครับมันก็จะมีบางโครงการที่ขายดีมันก็จะมาถัวเฉลี่ยกันได้นะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นเหมือนโรงงานผลิตบ้านขายนะพวกบริษัทใหญ่ๆแต่ของเราอ่ะมันเป็นแบบ เออโครงการต่อโครงการโครงการนี้กำไรหรือกำไรถามจริงกำไรเยอะไหมมันไม่เยอะหรอกเพราะว่าอะไร โครงการโครงการหนึ่งเนี่ยสมมติทำแค่ไม่กี่หลังเนี่ยนะคุณอาจจะกำไรล้านสองล้านแต่ถามว่าช่วงระยะเวลาในการในการทำงานที่ได้กำไรอ่ะโดยเฉลี่ยเนี่ยคุณลองนึกภาพดูนะระยะเวลาเนี่ยเอาระยะเวลาที่เราเริ่มทำจนถึงเราปิดโครงการเอามาหารเฉลี่ยกำไรมันเดือนก็หลักแสนน่ะ แต่ว่าหลายคนจะบอกว่ามองไม่เห็นเงินเพราะว่าอะไรนะพอถึงเวลาคุณขายได้หนึ่งเนี่ยคุณเอาไปคืนในทุนในวันในวันที่ขายได้คุณต้องไปคืนในทุนหรือไปคืนธนาคารแล้วเผลอๆเนี่ยนะครับณวันนั้นเนี่ยเจ้าหนี้พวกเจ้าหนี้นอกระบบที่คุณไปยืมเงินส่วนต่างเข้ามาหรือเจ้าหนี้ซัพพลายเออร์เจ้าหนี้ผู้รับเหมาเขารอลุมถึงคุณอยู่นะสุดท้ายหลังนึงคุณอาจจะบอกว่าเหลือขายเท่านี้เหลือเท่านี้แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย มันเหลือเงินถึงมือเราไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ว่าเพราะว่า มันมีต้นทุนแฝงเยอะแล้วดอกมุ่งดอกเบี้ยมันก็กินหมดนะเนี่ยวันนี้น้องคนนี้เขาบอกผมว่ามันก็เป็นจริงอย่างที่พี่พูดนั่นแหละนะมัน มันไม่ได้ดีอย่างนั้นหรอกแล้วก็น้องเขาบอกว่าน้องคนนี้นะผมบอกเลยว่าน้องคนนี้เขาไปเรียน อบรมโค้ชหลายๆคนนะพูดชื่อมาก็อ๋อโอเคครับครับรู้แล้วครับรู้จักคนนี้รู้จักเอามีบางคนผมรู้จักส่วนตัวมีบางคนที่ผมรู้จักเป็นการส่วนตัวนะก็โอเคก็ดีก็ดีอ่าผมบอกเอ้ยคนนี้ดีคนนี้เขาโอเคนะเขาแนะนำคุณดีแต่ว่าสุดท้ายเราบริหารพลาดเองเราอาจจะ ไปโทษเขาไม่ได้หรอกแต่สำหรับโค้ชบางท่านนะผมต้องบอกเลยว่า ผมขอคอมเมนต์เลยแล้วกันว่าอย่าไปสร้างกิมมิคในการขายคอร์สด้วยการบอกว่าทำอสังหาโดยไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลยสักบาทหรืออสังหารวยด้วยเงินคนอื่นผมขอร้องเถอะพี่จะสอนเขาก็สอนสอนได้สอนไปเถอะแต่ว่าอย่าไปเน้นตรงนี้เพราะว่า คนจิตอ่อนจิตตกอ่ะมันมีเยอะ นะแล้วสุดท้ายมันก็เจ๊งนะครับผมมีรู้จักโค้ชอสังหาหลายท่านก็บอกเลยว่าหลายท่านที่สอนเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เน้นว่า เออไม่ต้องลงทุนเลยใช้เงินคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยคือ อย่าไปเน้นแบบนี้ครับมันมีคนจิตอ่อนจิตตกเยอะที่ไปเรียนน่ะแล้วมันยิ่งทำให้เขาไปเข้ารกเข้าพงเละเทะหมดผมเห็นน้องๆหรือไม่ใช่บางทีไม่ใช่น้องๆด้วยรุ่นโตรุ่นพี่ผมเนี่ยแต่ไปจิตตกจิตอ่อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะไปไปเรียนแล้วก็ไปเชื่อแล้วก็ไปเละเทะนะครับเอางี้กันทำอสังหาทำได้ครับไปเรียนเรียนได้ครับ แต่คุณต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนิดนึงนะอย่าไปเน้นว่า อย่าไปเน้นว่าไม่มีตังค์นะอย่างน้องคนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยพี่หนูเนี่ย ต้นทุนที่ดินเนี่ยแทบไม่มีเลยเพราะว่าเป็นที่ดินของคุณพ่อที่ที่ดินของที่บ้านเนี่ยยังจะแทบเอาตัวไม่รอดคิดดูแล้วกัน นะฝากกันไว้แล้วกันนะก็นี่ก็คือภารกิจที่ผมไปขอนแก่นนะได้โฉนดมาเรียบร้อยนะเคสนี้ก็เนี่ยเราใช้เงินทำงานนะเราใช้เงินทำงานให้กับ พี่น้องนักลงทุนที่มาร่วมทำธุรกิจกับ Antonio นะฮะผมไปทำงานให้พี่น้องทั้งทั้งหลายนะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าเสร็จภารกิจกลับถึงกรุงเทพเรียบร้อยนะครับเอาโฉนดเก็บเข้าตู้เซฟรอน้องเข้ามาไถ่คืนนะระหว่างนี้ก็จ่ายดอกเบี้ยผมมาแค่นั้นเอง <laughs> ไปรีบไปวิ่งขายซะนะผมไม่ต้องทำอะไรก็อยู่เฉยๆนะสำหรับภารกิจขอนแก่นก็จบเพียงแค่นี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ